ครับ สวัสดีครับ ก็โอลิมปิกนะครับ ผ่านมาแล้วสามวันนะครับ เอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ วันนี้วันวันนี้วันจันทร์นะครับ ก็สี่วันแล้วสินะ แล้วก็มีเรื่องเอ่อน่าประทับใจหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แค่สี่วันเองมีเรื่องราวให้แบบ ติดตามกันแบบว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ตั้งแต่เหรียญทองของประเทศเรานะครับ ประเทศไทยนะครับ กับเทควันโดนะครับ แล้วก็ตามเชียร์นักกีฬาไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยิงปืนนะครับ แล้วก็ แบดมินตันนะ นะครับ ก็สนุกมากนะครับ แล้วก็ แต่คราวนี้ก็คือเรื่องราวของโอลิมปิกเนี่ยมัน มันมีประเด็นหลาย ๆ เรื่องที่มันน่ามหัศจรรย์นะครับ อย่างวันนี้ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นเรื่องอ่ามาจากข่าวมาจากกระปุกนะครับ เว็บกระปุกนะครับ ก็คือพี่น้องซีเรียนะครับ แยกจากเพราะสงคราม กลายเป็นตัวแทนคนละชาติ เจอกันอีกครั้งที่โอลิมปิก สองพันยี่สิบ มันแบบ มันโคตรจะแบบโอ้โหเลยนะครับ มัน มหัศจรรย์มากนะครับ ก็คือเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าข้อมูลนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ นะครับ คือพี่น้องซีเรียนะครับ พลัดพรากเพราะสงครามนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็เป็นนักกีฬาของคนละชาติ คนละชาติยังไง เพราะว่าซีเรียยังไงเขาก็ต้องเป็นทีมชาติซีเรียด้วยกันสิใช่ไหมนะครับ ในบทความก็จะบอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นชาวซีเรียนะครับ แล้วก็ต้องแยกจากกันเพราะภัยสงครามนะครับ ก็คือคนหนึ่งอ่ะ หนีไปที่อ่า หนีไปที่ อ่าโมซากับอาลานะครับ เนี่ยเขา หนีไปอยู่กับพ่อนะครับ พ่อพาคนหนึ่งไปนะครับ ก็คือ พ่อของเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาเป็นโค้ชกีฬาว่ายน้ำซึ่งอาลานะครับ ก็เลยเดินตามรอยพ่อเป็นนักว่ายน้ำนะครับ ขณะที่โมฮัมเหม็ดเลือกเป็นนักไตรกีฬานะครับจนปีห้าสามนะครับสองห้าห้าสามเนี่ยสงครามมาเยือนซีเรียนะครับ แล้วก็ปีห้าแปดเนี่ยมันก็ยิ่งรุนแรงไม่จบไม่สิ้นนะครับศูนย์ฝึกกีฬาว่ายน้ำโดนทิ้งระเบิดจนเสียหายนะครับ ครอบครัวก็แตกกระเจิงไปคนละทางนะครับ ก็อยู่ในชุดช่วงที่พี่น้องเนี่ย พลัดพรากนะครับอาลาหลบหนีไปยุโรปกลับมาว่ายน้ำอีกครั้งนะครับ และได้ร่วมเล่นกีฬา กับเพื่อนชาวลี้ภัยจากซีเรียนะครับ เหมือนกับว่าเขาเป็นตัวแทนของนักกีฬา กลุ่มชาวลี้ภัยนะครับอาลานะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดเนี่ย หนีไปอยู่ยุโรปเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเป็นนักไตรกีฬานะครับ เป็นอยู่ในศูนย์พักผู้ลี้ภัยนะครับ แสดงว่าผมยังผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นใครแล้วนะเพราะว่าเราข้อมูลเราเริ่มมั่วซั่วแล้ว เนี่ยอ่ะ สานฝันการเป็นนักกีฬานะครับอาลาได้รับสถานะผู้ลี้ภัยที่เยอรมนีนะครับและยังคงเป็นนักว่ายน้ำต่อไปนะครับ อ่าโดยข้อมูลระบุว่าอาลาได้ยื่นเรื่องขอร่วมทีมชาติซีเรียในฐานะนักกีฬาว่ายน้ำในปี หกสิบเอ็ด แต่ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆจึงขอเข้าร่วมกับทีมนักกีฬาผู้ลี้ภัยนะครับในปี หกสิบสอง ขณะเดียวกันโมฮัมเหม็ด ใช้เวลาสองปีกว่าจะมีชีวิตสงบ และได้เป็นตัวแทนประเทศซีเรียในฐานะนักไตรกีฬานะครับแล้วก็มันถึงโมเมนต์มหัศจรรย์นะครับนี่เลยโมเมนต์นี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าในมหกรรมโอลิมปิกครั้งนี้นะครับโมฮัมเหม็ดและอาลาเดินทางมาแข่ง ในคนละทีมคนพี่ในฐานะนักกีฬาทีมชาติซีเรียนะครับส่วนคนน้องเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมผู้ลี้ภัยนะครับและในพิธีเปิดการแข่งขันน่ะพวกเขาก็ได้พบหน้ากันอีกครั้งโดยโผล่เข้ากอดกันด้วยความรักและคิดถึงนะครับแบบว่า โมฮัมเหม็ดเปิดเผยว่าเขาไม่ได้มองหาอาลานะเหมือนกับเขาก็ไม่คิดว่าอาลาจะมานึกออกปะแล้วก็เนี่ยและไม่คิดว่าจะได้เจอน้องเจอหน้าน้องชายอีกครั้ง มันเป็นโมเมนต์ที่แบบเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายได้จริงๆนะครับ คือแบบ เออเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้นะครับมันมีในทุกโอลิมปิกจริงๆนะยิ่งโอลิมปิกปีนี้แบบโอ้โหจี๊ดเลยนะครับอันนี้คือแบบ สองพี่น้องนะครับคนหนึ่งเป็นทีมชาติซีเรียแล้วก็อีกคนนึงเป็น ทีมผู้ลี้ภัยนะครับมาแข่งโอลิมปิกนะครับเรื่องนี้ว่าเด็ดแล้วนะ เจอเรื่องนี้เข้าไปผมนี่ร้องเลยนะครับ นี่เลยนะครับ จักรยานหญิงนะครับเมื่อวานนะครับมีเต็มฟีดเลยนะครับ ด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์แอนนา ไคเซนโฮเฟอร์นะครับเป็นเป็นใครก็ไม่รู้นะครับคือจริงๆเขาก็เขาก็เก่งแหละเพราะว่าคนที่จะ qualify มาโอลิมปิกโอลิมปิกได้เนี่ยมันต้องไม่ธรรมดาแล้วมันต้องได้แชมป์อะไรมาสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือเขาเป็นชาวออสเตรียนะครับซึ่งหลงรักในกีฬาปั่นจักรยานนะครับแต่เขามาเนี่ย เขามาแบบไม่ใช่ตัวเต็ง เขาเป็นคนที่ qualify ผ่านมาคือเป็นแชมป์ของรายการของในออสเตรียเนี่ยแล้วก็ได้เข้ามาทีเนี้ยเขาเข้ามาเนี่ยเขามาแบบ มาคนเดียวข้ามาคนเดียวเลยนะแบกจักรยานมาขึ้นเครื่องบินมานะครับไม่มีทีม staff ไม่มีทีมงานใดๆทั้งสิ้นไม่มีโค้ชไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีใดๆเลยนะครับมาคนเดียวล้วนๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นมือสมัครเล่นนะครับเขาไม่ใช่มืออาชีพคือเขาเคยนั่นแหละด็อกเตอร์คนนี้เขาเคยเป็นมืออาชีพอยู่นะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นนักนักปั่นจักรยานอาชีพก็เลย เอ่อไปสอนหนังสือแทนนะครับแล้วก็หาเวลาว่างก็คือทำด้วยใจอ่ะปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็คัดเลือกมาจนได้มาถึงโอลิมปิกครั้งนี้นะครับเจ้าตัวนี้บอกว่าเขาเขาคิดว่าประมาณว่า เข้าเข้าเส้นชัยสักอันดับที่ยี่สิบห้าเขาก็พอใจแล้วนะครับไม่คิดว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์แบบนี้นะครับคือเหรียญทองนะครับ อ่าเนี่ยตอนที่เขาเข้าเส้นชัยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันตอนที่เขาเข้าเส้นชัยเนี่ยเขาล้มลงไปเขาล้มตัวแล้วก็แบบดีใจมากนะครับก็คือประเด็นมันคือตรงที่ การ การแข่งครั้งนี้มันเป็นกีฬาโอลิมปิกมันเป็นแบบเขาเรียกว่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เก่งเรื่องของจักรยานนะคือมันเป็นการปั่นรวดเดียวเลยประมาณแบบเกือบห้าสิบกิโลอ่ะ ซึ่ง ทีมชาติมหาอำนาจอย่างเนเธอร์แลนด์อะไรเงี้ยคือคือตอนนี้เราจะพูดถึง พวกมือโปรอ่ะของทีมหญิงอ่ะเนเธอร์แลนด์คือเต็งเต็งหนึ่งนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ คนเลยนะ ถ้าปั่นเป็นทีมเนี่ยมันจะได้เปรียบมันจะคอยต้านลมลู่ลมช่วยกันอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ทีเนี้ยด้วย เอ่อ คนเนี้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ไคไคเซนโฮเฟอร์เนี่ยเขาเป็นใครไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้จักคือมานอกสายตาสุดๆนะครับคือคุณเป็นมือสมัครเล่นน่ะคุณแค่เข้ามาร่วม กิจอ่าร่วมโอลิมปิกแค่นั้นน่ะ ไอ้พวกเต็งหนึ่งอ่ะมันก็ดูเต็งสองเต็งสามใช่ไหมพวกประเทศอื่นๆอย่างฝรั่งเศสอิตาลีหรือว่า อะไรอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ทีเนี้ยคือด้วยถ้าคุณถ้าคุณดูอ่าคุณเคยดูแข่งจักรยานนะก็คือช่วงแรกๆอ่ะเขาจะไม่โหมจะไม่โหมปั่นกันใช่ไหมเขาก็จะปั่นเพื่อเก็บแรงไว้อัดช่วงท้ายนะครับแต่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์คนเนี้ย ด็อกเตอร์แอนนานะผมขอเรียกด็อกเตอร์แอนนานะด็อกเตอร์แอนนาเนี่ยเขา เขาฉีกตัวออกมาเลยแล้วก็ปั่นแบบอัดเต็มเต็มข้อคือแบบฟิตมากต้องฟิตจริงๆนะ ปั่นแบบฟิตฟิตเลยนะครับ เอาเอาเอา ปั่นแบบ เต็มที่เต็มเหนียวนะครับ แล้วก็ ทำให้เขาอะฉีกกลุ่มนำออกมานะครับแล้วก็ ห่างออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยคือ พวกมือโปรเขาก็ไม่ซีเรียสเอออยากนำก็นำไปเดี๋ยวไปแซงคืนตอนท้ายนะครับเป็นเป็นสไตล์การเล่นการเป็นกลยุทธ์ของการปั่นจักรยานอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ พอเข้า section สุดท้ายเนี่ยช่วงท้ายอ่ะก็ตามแผนเลยก็คือทีมเอ่อทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ปั่นเก็บไล่แซงไล่แซงมาเรื่อยๆจนเขาแซงครบทุกคน เขาคิดว่าเขาแซงครบทุกคน นึกออกไหมเออครับแล้วเขาเพราะว่าไอการแข่งโอลิมปิกครั้งนี้มันรายการนี้มันไม่มีการใช้หูฟังที่จะสื่อสารกับนักกีฬากับทางทีมทีมสตาฟของของประเทศ มันเป็นการปั่นแบบด้วยตัวคนเดียวอ่ะ ทำให้คนที่เต็งหนึ่งของทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ย เขาคิดว่าเขาอ่ะแซงมาครบทุกคนแล้ว พวกตัวดังๆที่เขารู้จักอ่ะเขาแซงมาหมดแล้วไงเขาก็เลยแบบเออกูคงแซงครบเลยแหละกูเป็นที่หนึ่งแหละตอนนี้ก็คือปั่นชิลเลยทีนี้ก็แค่ประคองกันไม่ให้คนอื่นแซงขึ้นมาแค่นั้นนะครับตอนตอนที่เขาเข้าเส้นชัยทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยตอนที่เขาเข้าเส้นชัยเนี่ยเขายังแบบ เขายังเขายังชูมือเลยว่าเขาคือเหรียญทองแล้วอ่ะเขาได้เหรียญทองแล้วอ่ะนึกออกปะแต่พอประกาศผลออกมาเสียงออกมาจากไมโครโฟนอ่ะว่าแบบเขาได้ที่สองเขาก็งง เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเขาได้ที่สองนะครับผลปรากฏว่าดร.แอนนาเนี่ยเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้ถึงประมาณแบบ หนึ่งนาทีห้าสิบกว่าวิอ่ะ คือเกือบสองนาทีอ่ะคือดร.แอนนาเนี่ยปั่นเข้าไปก่อนแล้วเป็นที่หนึ่งนะครับมันก็เลยเกิด moment ที่แบบเนี่ย เขาล้มลงไปแล้วเขาก็ดีใจที่แบบมันคือปาฏิหาริย์จริงๆมันคือมันคือไม่เคยเกิดขึ้นคือจริงๆอ่ะมันคือมันมีดวงอ่ะมันมีความดวงเข้ามาก็คือมันไม่มีวิทยุสื่อสารทำให้เขาไม่รู้ว่าเขาอ่ะเอ่อเป็นที่สองอยู่ถ้าเขารู้ว่าเขาเป็นที่สองเนี่ยนักปั่นเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็น่าจะไล่เก็บดร.แอนนาได้น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับแต่ทีเนี้ยเขาไม่รู้ไงโดยที่ความที่เขาปั่นอัดมาเพื่อเก็บตัวดังๆไปหมดแล้วทำให้เขาคิดว่าเขา นำทุกคนแล้วแต่ แต่ในในเรื่องจริงคือดร.แอนนาแม่งเข้าเส้นชัยไปแล้วอะคือแบบแม่งพีคจัดเลยอะคือแบบ เออเนี่ยแม่งพล็อตหนังชัดๆอะ นึกออกว่าพล็อตแบบพล็อตหนังเรื่องนี้ผมว่าแม่งแม่งได้ได้ได้มีคนเอาไปทำหนังแน่นอน เดี๋ยวรอรอดูเลยนะครับอันนี้มันเพราะมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยแล้วมัน based on true story นะเวลาเขาทำหนังแบบเนี้ยผมไม่โคตรชอบเลยผมแม่งชอบหนังที่มันสร้างจากเรื่องจริงหนังกีฬาพวกเนี้ยมันแบบมัน impact มากๆคือคนที่แม่ง underdog อ่ะไม่ใช่ใครแบบ no name ไม่มีใครรู้จักอ่ะ คว้าเหรียญทองอ่ะและเป็นเหรียญเหรียญทองเหรียญแรกของออสเตรียนะในรอบสิบเจ็ดปีนะครับตั้งแต่โอลิมปิกที่เอเธนส์ออสเตรียออสเตรียเนี่ยไม่เคยได้เหรียญทองเลยนะครับเขาแซงเขากวาด มือโปรสองคนนี้เป็นมือโปรคือปั่นจักรยานเป็นอาชีพอ่ะหาเลี้ยงชีพด้วยการปั่นจักรยานอ่ะแต่ดร.แอนนาเนี่ยหาเลี้ยงชีพด้วยการสอนหนังสืออ่ะ เออนี่คือ หลักฐานชัดเจนอยู่ตรงหน้าคุณแล้วว่า คุณ สามารถจะเป็นอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้ถ้าคุณตั้งใจจริงจัง เธอบอกนะครับผมไปอ่านบทความมาเขาแปลมาทีนะเขาบอกว่า เธอยอมแลก หมดทุกอย่างเพื่อที่จะมาโอลิมปิกครั้งนี้อ่ะเธอยอมแบบ ทุ่มเทกับมันมากตั้งแต่วันที่รู้ว่าเธอได้ qualify ผ่านโอลิมปิกเธอก็วางแผนคิดมาตลอดว่ากลยุทธ์จะทำอะไรยังไงดูแม้กระทั่งคำนวณ อ่าอุณหภูมิอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเขาเป็นด็อกเตอร์ไงแล้วเป็นด็อกเตอร์ทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรพวกเนี้ยเขาคำนวณอะไรมาเขาวางแผนมาอย่างดีนะครับแล้วก็บวกกับดวงเฮงนิดๆก็คือการที่ทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยคิดว่าตัวเองนำอยู่ก็เลยไม่เร่งนะครับนี่คือผมว่าอนาคตอ่ะมันอาจจะมีการเปลี่ยนกฎก็ได้นะครับว่าอาจจะมีวิทยุให้นักกีฬาเหมือนกับตอนที่พวกแข่งพวกตูเดอฟองหรือว่าทัวร์ออฟสเปนอะไรพวกเนี้ย พวกนั้นอ่ะเขามีวิทยุเพื่อบางทีอ่ะ มันมีแบบอุบัติเหตุข้างหน้าพื้นถนนมันชำรุดอะไรเงี้ยเขาจะได้แจ้งนักกีฬาเพื่อให้หลบหลีกได้ใช่ไหมอันนี้คือประโยชน์ของของวิทยุแล้วก็ถ้าคุณรู้สถานการณ์ข้างหน้าว่าเราตามเขาใครอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะได้วางแผนเร่งเครื่องได้ทันนะครับแต่อันนี้คือมันไม่มีวิทยุไงทำให้เขาไม่รู้ว่าเขาอ่ะยังเก็บ ไล่เก็บไม่หมดทุกคน นะอันนี้คือแม่งโคตรพีคเออสุดๆนะครับก็ยินดีกับทางดร.แอนนาด้วยนะ นะครับแล้วก็ น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่า ก็ สุดท้ายทิ้งท้ายนิดนึงนะครับก็เรื่องของสถานการณ์โควิดก็เดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงแล้วกันวันนี้ไปดูเออได้ข้อมูลข้อมูลนึงมาว่าแบบเออ เนี่ยคุณเคยไปซื้อของที่ตลาดไหมแล้วแบบพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาใส่ถุงมือเราก็คิดว่ามันสะอาดมันปลอดภัยเนาะแล้วเขาก็หยิบหยิบของให้เรารับตังค์ทอนจากเรานะครับแต่ทีเนี้ยพอผมมาฉุกคิดได้จากคลิปคลิปหนึ่งนะครับว่าแบบเออพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ถุงมือแบบครั้งเดียวทิ้งแบบที่เอ่อบุคลากรทางการแพทย์เขาใช้ใช่ไหมเหมือนแบบเขาเขาทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็รูดแล้วก็ทิ้งใช่ไหมแต่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขาใช้ถุงมือเนี่ยเขาก็ใช้ถุงมือเดียวทั้งวันใครจะบ้าไปเปลี่ยนหลายๆอันหลายๆครั้งเปลืองตายพอดีมันก็เสียของเสียอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ถุงมือเนี่ยทั้งวันเลยนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าถ้าเขารับเงินมาแล้วเงินนั้นน่ะมันมีเชื้อ เอ่อเชื้อไวรัส มันก็จะติดอยู่ในถุงมือ ถูกไหมครับแล้วยิ่งถ้า เขาเอาถุงมือนั้นไปหยิบสินค้าหรือหยิบผักผลไม้มาให้เรา นะครับเชื้อมันก็ติดมากับสินค้ากับผักผลไม้ ถูกไหม มันก็เลยเป็นอันตรายกับ เราโดยไม่รู้ตัวตอนแรกอะเราผมคิดว่าเฮ้ย พ่อค้าแม่ค้าที่ใส่ถุงมือเนี่ยโอเคแล้วน่าจะดีดีเลยอะความเข้าใจผมคือดีเลยแต่ตอนนี้มันชักไม่ดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนทุกครั้งที่เขา ที่เขาค้าขายอะ ผมว่ามันจะอันตรายยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเขาจับนู่นนี่นั่นมาทั้งวันอ่ะแล้วก็จับสินค้าใส่ถุงให้เราแบบนี้มันอันตรายนะครับทางที่ดีก็อาจจะเป็นการ แนะนำนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ใส่ถุงมืออยู่แล้วเนี่ยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเนี่ยก็ควรจะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์พ่นต่อหน้าเลยพ่นให้ลูกค้าเห็นกับหน้าต่อหน้าเลยว่าเนี่ยใส่ถุงมือแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์ไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็หยิบจับสินค้าขายให้ลูกค้าไปแบบนี้ก็จะก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับหรือไม่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้มือเปล่าเนี่ยมือมือมือเราเนี่ยเพราะว่าพอคุณใช้มือที่ไม่สวมถุงมือเนี่ยคุณจะต้องล้างมือบ่อยๆอยู่แล้วเวลาขายของถูกไหมเพราะคุณก็กลัวว่าคุณจะเอาไปจับหน้าตัวเอง ถูกไหมพ่อค้าแม่ค้าเพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามือเปล่าคุณก็จะจับรับแบงค์มาส่งทองสินค้าเสร็จแล้วคุณก็ต้องล้างมืออยู่แล้วถูกไหมครับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็ ผมว่าแบบนี้ ปลอดภัยส่วนใครที่เป็นผู้บริโภคก็ลองดูนะครับลองสังเกตดูร้านไหนที่เขาใส่ถุงมือเงี้ยก็ ถ้าเราสนิทกับเขาอ่ะเราก็เราก็บอกเขาได้ไงว่าพี่เอ้ยลองเช็ดแอลกอฮอล์หน่อยไหมในถุงมืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่สนิทกับเขาเงี้ยเราบอกเขาไม่ได้เราก็ คือคนไทยนะแม่งเตือนกันอย่างเงี้ยแม่งหาว่าแบบ แบบแบบแบบที่ออกข่าวอะว่าลุงวิ่งในสวนสาธารณะรปภมาเตือนแม่งวิ่งไปพ่นลมใส่เขาอีกอะไรเงี้ยคือเตือนไม่ได้เลยอะคนไทยนะครับมันมัน เอ่อมันเป็นแบบเนี้ยจะทำไงได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับร้านไหนที่อ่ายังใส่ถุงมือยาวทั้งวันอย่างเงี้ยหรือบางทีอ่ะ ผมเชื่อเลย เอ่อ ร้านค้าเนี่ยถึงพ่อค้าเนี่ยเขาถอดถุงมือ เขาไม่ใส่ทั้งวันเขาบอกเขาถอดถุงมือนะแต่สุดท้ายเขาก็เอาถุงมือเดิมมาใส่เหมือนเดิมเพื่อจะขายต่อไม่มีใครไม่มีใครทำแบบว่า หนึ่งรับลูกค้าคนหนึ่งแล้วเปลี่ยนถุงมือ เพื่อที่จะขายอีกคนหนึ่งมันไม่มีมันเปลืองนะครับผมก็เข้าใจเพราะฉะนั้นอ่ะอยากให้ทาง พ่อค้าแม่ค้าหรือเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยช่วยกันบอกต่อแล้วกันว่าแบบเออถึงคุณจะใส่ถุงมือคุณก็ควรจะ พ่นแอลกอฮอล์ฉีดในหน้าในตัวถุงมือด้วยนะครับทุกครั้งก่อนที่คุณจะทำการค้าขายซื้อขายให้กับ ลูกค้าของคุณนะครับเพื่อความ ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับก็ตอนนี้มัน หมื่นห้าพัน ไปแล้วอ่ะผมว่าสิบวันนี้มันแสนกว่าคนไปแล้วอ่ะติดเชื้อมัน แล้วแบบวันนี้คือเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาตระหนักได้ตอนที่ผมไปซื้อผลไม้นะ แล้วแบบผมซื้อกล้วยมาแล้วแบบ กล้วยมันล้างยังไงอ่ะถ้าเป็นพวกแอปเปิลอะไรส้มอะไรเราแช่น้ำล้างเนี่ย กล้วยเขาก็จับกล้วยมาใส่ถุงให้ผมอ่ะแล้วก็เอามาขายเราใช่ป่ะเราก็ เราก็ไม่รู้เราก็จับกล้วยปอกกล้วยออกมาแล้วเราก็ กินจับเนื้อจับชิ้นกล้วยข้างในกินถูกป่ะถ้าถุงมือนั้นมันมีเชื้อ ก็เรียบร้อยผมก็ไปแล้วนะครับน่าจะมีโอกาสนะครับ ก็หวังว่าถุงมืออันนั้นนะครับของพ่อค้าเขาจะไม่มีเชื้อนะครับ เพราะว่าเหมือนเคยได้ยินว่าพวกเชื้อเนี่ยมันติดตามเสื้อผ้าได้ประมาณแบบ แปดชั่วโมงใช่ไหม ก็น่าจะติดในถุงมือได้ประมาณนั้นนะ เจ็ดหกเจ็ดแปดชั่วโมงอะนะครับถ้าเขาถ้าเขาไม่ล้างมือไม่ล้างแอลกอฮอล์ในในถุงมือยางนะ ผมว่า ร้านค้าที่ ใช้มือเปล่าใช้มือเปล่าๆเนี่ยยังจะดูมีโอกาสที่จะปลอดภัยมากกว่าอีกนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ยาวเลยนะครับมีหลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็หวังว่าโอลิมปิกเนี่ยจะมีอะไรให้มันเซอร์ไพรส์หนักๆกว่านี้อีกนะครับแล้วเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ